นี่ต้องเปิดเพลงนี้ต้องมึง นี่ต้องเพลงนี้ ตุ้ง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  ตุ้งตุ้งตุ้ง เธอได้ยินไหม เสียงของใครคนหนึ่ง มันดังมาจากสถานที่แสนไกลคล้ายอยู่ในความฝัน โลกของเรามันช่างแตกต่างกันแต่ใจของฉัน
ไม่ได้ไปไหนไกล
ไม่ต้องห่วงฉันจะพาเธอไป ให้สุดเส้นขอบฟ้า
ในแฟนตาซีนี้รอยเวทมนต์
นนทานนยำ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 
เธอฉันมีความหมายต่อหัวใจ
รักเธอมากกว่าใครรู้บ้างไหม อยากจะพาเธอไปต่างโลกกับฉัน อยากจะพาเธอไปที่โลกที่กว้างใหญ่ หัวใจ ไกลแสนไกลฉันรอเธออยู่ อยากจะพาเธอไปต่างโลกกับฉัน อยากจะพาเธอไปต่างโลก ไม่ให้ไกล
ยังดาวดวงนั้นที่รอเราอยู่
ไปต่างโลกด้วยกันนะ ไปต่างโลกด้วยกันได้ไหม ไปต่างโลกด้วยกันนะ จะไปต่างโลกด้วยกัน
เราออกเดินทางด้วยความกล้าหาญที่มี
โอ้ my god
มองทุ่ง
โอ้เขายังมีชีวิตเขายังมีชีวิต
ความกังวลใด
เออทำไงดี ขอโทษ หนูหิไม่แล้ว เฮ้ยพี่ยังไหวใช่ไหมเฮ้ยเขาไม่โกรธหนูด้วย เขายังสบายดี เขาขับถูกเลนด้วย หนูว่านะไอ้รถบรรทุกที่พาอีเซไกมาน่าจะเป็นหนูเนี่ยแหละ